มาดูเรื่องธีมของ Earning Play กันสักนิดหนึ่งฮะ
ครับ
JMART ออกมาแล้วเป็นยังไงแล้วก็ไตรมาส 4 แนวโน้มเป็นไงฮะคุณณชัย
คือ JMART เนี่ยก็อย่างที่รับทราบกันดีเขามีบริษัทในเครือบริษัทลูกเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 4-5 แห่ง
อือหือ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ JMT Network นะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารหนี้เสียไปรับซื้อหนี้มาเพื่อที่จะบริหารหนี้
ครับ อือหือ อ่า ครับ
นะครับมีสุกี้ตี๋น้อย
อือหือ
นะครับก็น่าจะรับทราบกันดีนะครับมีซิงเกอร์
ครับ
นะครับมีตัวของ SG Capital นะครับหรือหุ้น
อ่า
SGC แล้วก็ยังมีตัวของธุรกิจ mobile ด้วยนะครับ
อือหือครับ
J Mobile แล้วก็มีเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับทีนี้บริษัทในเครือทั้งหมดเลยของกลุ่ม
อ่า อือหือ
JMART เนี่ยปรากฏว่าไตรมาส
ครับ
3 ที่ผ่านมาเนี่ยทุกแห่งสามารถที่จะสร้างผลประกอบการหรือมีกำไรสุทธิเนี่ยเป็นไปตามที่เขาได้มีการประเมินกันเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็
ครับอือหือ
เป็นการประเมินทั้งในตัวของผู้บริหารเองนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์นะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับทีนี้หากเรามาเจาะดูในรายบริษัทนะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ
อือหือ ครับ
JMT เองเนี่ยเขาก็กำไรออกมาอยู่ที่ประมาณสัก 430 ล้านบาทได้นะครับคือหากเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนเนี่ยมันอาจจะปรับตัวลดลงบ้าง
ครับ อืม
นะครับแต่ทีนี้ก็ถือว่าตัวเลขที่ทำได้เนี่ยก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่ามากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้
อืมอืมครับ
มากกว่านะครับก็เลยถือว่าเป็น
ครับ
sentiment เชิงบวกนะครับอย่างในส่วนของซิงเกอร์เองนะครับซิงเกอร์เองก็มีอัตรากำไรที่ถือว่าเป็นไปตามที่ได้มีการคาดการณ์ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ
อือหือ
SGC หรือ SG Capital นะครับ SG Capital เนี่ยกำไรเติบโตดีมากนะครับก็กำไรประมาณสัก
อือหือ
40 กว่าล้าน 47 ล้านบาทได้
ครับ
นะครับก็โตจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนี่แบบ คือสูงมากหลักๆเองเนี่ยเขาก็มาจากมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของ
อือหือ
Rocket Phone
อือหืออือหือ
นะครับ Rocket Phone นะครับซึ่งปรากฏว่า
ครับ
มีลูกค้าเนี่ยมาทำธุรกรรมประเภทนี้เนี่ยนะครับคือสูงมากนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายเช่นเดียวกันนะครับก็เลยทำให้ตัวของSGC
อือหือ อืม ครับ
เนี่ยนะครับสามารถที่จะ turn around กลับมาได้นะครับแน่นอนครับเมื่อ SGC กลับมาได้เนี่ยตัวของซิงเกอร์ซึ่งก็ถือหุ้นใหญ่อยู่ในตัวของ SGC ก็ได้รับประโยชน์ไปด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ JMART นะครับก็มีการรับรู้กำไรจากซิงเกอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ภาพรวมของบริษัทลูกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ากำไรที่ออกมาเนี่ยนะครับเติบโตได้ดีนะครับก็ทำให้ตัวของ JMART เองเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ255ล้านบาทนะครับก็อาจจะลดลงนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนบ้างนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นไปตามที่ได้มีการประเมินกันเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ9เดือนเองนะครับก็จะเห็นได้ว่ากำไรก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก830ล้านบาท
ครับ อือหือ อือหือ ครับ
นะครับก็เติบโตจากช่วงเดียวกันปีก่อนประมาณสัก 235%
อืม
นะครับก็ หากจะจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยคุณอดิศักดิ์เองก็เคยบอกแล้วว่าปี 68 เนี่ย JMART เนี่ยจะทำกำไรแบบ all time high เลย
อืมครับ
นะครับผม all time high นะครับแล้วก็เผอิญผมได้มีการ
อือฮึ
สัมภาษณ์นะครับกับคุณอดิศักดิ์มาด้วยนะครับคุณอดิศักดิ์เขาบอกว่า
ครับ
หลักๆเลยเนี่ย JMT เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างกำไรให้กับกลุ่ม JMART
อือฮึ
คิดเป็น 60%
อืม
นะครับของกลุ่ม JMART เลย
ครับ
นะครับรองลงมาก่อนหน้านี้ คือซิงเกอร์ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเป็นสุกี้ตี๋น้อยนะครับ
อือฮึ อือฮึ อาครับ
สุกี้ตี๋น้อยเนี่ย JMART เนี่ยเขาจะรับรู้กำไร
อือฮึ
ประมาณไตรมาสละประมาณ100ล้านบาท
100 ล้าน
กำไรนะครับ
คิดจากการลงทุนในตามสัดส่วนการถือหุ้น 30%
ใช่ใช่ใช่นะครับก็ประมาณสัก100ล้านบาทได้
อืมครับ อาครับ
นะครับแล้วก็ผมก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของไตรมาส 4ล่ะเป็นยังไงนะครับ
อืม
พี่ตุ้มเนี่ยนะครับหรือคุณอิสศักดิ์ก็บอกว่าดีครับก็เป็นช่วง
ครับ
high season ของทุกธุรกิจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ
อืม
mobile เป็นตัวของการบริหารหนี้นะครับตัวของซิงเกอร์นะครับหรือว่า
ครับ ครับ
ตัวของธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับเขามั่นใจว่าผลประกอบการของบริษัทในเครือแล้วก็บริษัทลูกทั้งหมดเลยนะครับของ
ครับ
JMART เนี่ย
อือฮึ
ไตรมาส 4 เนี่ยจะเติบโตดีกว่าไตรมาส 3นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของกลุ่ม
อืม นะครับ
JMART นะครับที่กลับมา
อือฮึ
turnaround ได้เต็มตัวละนะครับ
อือฮึ อานะครับอันนี้ก็ในกลุ่ม JMART ออกมาแล้วนะ
ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วก็ทิศทางของไตรมาส 4 High Season ด้วยสำหรับ JMART นะครับ
ครับ